ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านหจก BA Car Service พะเยานะครับ ผมเน็ตนะครับที่ปรึกษาการขายประจำร้านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอรถสวยๆอีกคันหนึ่งนะครับผมเป็น Ford Ranger XL Plus นะครับผมเครื่อง 2.2 Hi Rider นะครับตัวนี้เป็นปี 2017 นะครับผม นะฮะตอนนี้ก็ไมล์อยู่ที่ 50,000 กว่าโลนะครับเป็นรถเจ้าเดียวมือเดียวออกศูนย์นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันหลังการขายให้ 3 ปีนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 400,000 ต้นๆนะครับผม คันนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับ บัตรข้าราชการนะครับบัตรรัฐวิสาหกิจนะครับ บัตรพนักงานแล้วก็บัตร เกษตรกรนะครับก็สามารถออกรถกับเราได้เลยนะครับผม นะฮะใครที่มีรถเก่าๆนะฮะอยากจะเอามาเทิร์นก็สามารถมาเทิร์นกับเราได้นะครับ คันนี้นะครับผมผ่อนเดือนละ 8,000 ต้นๆนะครับผม นะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันกันนะครับว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนนะฮะ ตัวนี้นะครับ ออปชั่นนะครับผมตัวนี้ก็เป็นไฟไฮโดรเจนนะครับผมนะฮะด้านหน้าก็ ครอบไฟด้านหน้าด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ส่วนกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผม นะฮะส่วนด้านข้างนะครับตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 16 นะครับผมนะฮะก็เป็นยางดันลอปนะฮะยางปี 2017 นะครับผม ยางปี 2017 สภาพสีโดยรวมถือว่าเดิมโรงงานนะครับไม่มีประวัตินะครับผมตัวนี้ไม่มีทำสีแน่นอนเลยนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง 2.2 6 สปีดนะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็ติดตั้งบันไดข้างให้จากโรงงานนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับผมตัวนี้ก็ติดตั้งกันชนหลังนะครับเป็นโครเมียมนะครับผมติดตั้งมาจากโรงงานนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู liner กันนะครับผมตัวนี้ กระบะ liner คันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีการบรรทุกหนักมานะครับผม มาดูหัวน็อตด้าน ท้ายนะครับผมเนี่ยหัวน็อตไม่มีแกะเลยนะครับผมเนี่ย เดิมๆนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คนะครับนี่เป็นปั๊มมาจากโรงงานนะถือว่ายังคมอยู่เลยนะครับไม่มีทำสีนะครับผม ด้านนี้เหมือนกันเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะฮะแล้วก็ไม่มีรอยแกะนะครับผม นะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับจะมีครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นของแท้จากหลักศูนย์ฟอร์ดเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็น กระจกไฟฟ้านะครับผมนี่ฮะ กระจกไฟฟ้า ครับภายในนะครับ เบาะสะอาดไม่มีคราบไม่มีกลิ่นอับนะครับภายในสะอาดนะครับผมแล้วก็ด้านหลังกว้างขวางนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่เป็นเบาะหนังสีดำพนักพิงเป็นสีดำนะครับ นะครับตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับผมมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้ด้วยนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 50,000 นะครับผม884 กิโล นะฮะ สำหรับเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงที่ built-in มาจากโรงงานนะฮะระบบแอร์นะครับเป็นระบบแอร์แบบ manual นะครับผม เกียร์นะครับก็เป็นเกียร์6 speed นะครับเกียร์ manual นะครับ ตัวนี้เป็นเม็ดอาร์คนะครับตัวนี้เป็นเม็ดอาร์ค นะฮะ รถไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับเรารับประกันได้เลยนะฮะตัวนี้ก็เป็นเม็ดอาร์คปั๊มมาจากโรงงานถือว่าคมนะครับ นะฮะร่องคมนะครับเป็น สันกลมๆเลยนะครับผมตัวนี้ก็ ไม่มีรอยทำสีแน่นอนนะครับผม นะครับห้องเครื่องคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับผมเชื้อเพลิงดีเซลนะฮะ160 แรงม้านะครับผม ที่สำคัญตัวนี้นะฮะ จะติดตั้งโช้คค้ำหน้านะครับโช้คค้ำฝากระโปรงหน้ามาให้จากโรงงานนะครับผม มาดูหัวน็อตนะฮะ เนี่ยครับ หัวน็อตยังไม่มีรอยแกะเลยนะครับ นี่นะฮะ หัวน็อตแก้มข้างฝั่งขวานะครับ เดิมๆนะครับ รอยแต้มสียังเดิมอยู่นะครับ นะ ตอนนี้เรารับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้เลยนะครับผม3 ปีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับหม้อน้ำยังเดิมอยู่นะครับ รอยแต้มสีจากโรงงานนะครับ ไฟหน้านะครับก็มีรอยแต้มสีนะครับเพื่อบ่งบอกว่าคันนี้ไม่ผ่านการเปลี่ยน ไฟหน้ามาแน่นอนนะครับ แบตเตอรี่ก็เดิมนะครับ แบตเตอรี่ก็เดิมโรงงาน นะฮะอันนี้ก็หัวน็อตแก้มข้างฝั่งซ้ายนะครับผม น็อตนะครับให้ดูทุกจุดเลยนะครับเพื่อจะได้ชัดเจนนะฮะในการซื้อขายของเรานะครับผม ลูกค้าซื้อไปแล้วไม่ต้องกังวลว่ารถจะมีประวัตินะฮะร้านเราก็มีการรับประกันให้นะครับนะหลังการขายให้นะซื้อไปแล้ว ตรวจสอบเจอภายใน3 เดือนก็รับซื้อคืนทันทีนะครับถ้ารถมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับตรวจสอบที่ศูนย์ได้เลยนะครับผมเรายินดีให้เช็คได้เลยนะครับผมซื้อรถกับเราไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับผมใครสนใจนะฮะ Ford Ranger XL Plus คันนี้นะครับเรามีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงที่นะครับมีไฟแนนซ์รองรับนะครับผม นะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ก็จัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับผมออกรถใช้เงิน7 บาทนะฮะจองโปรเพียง99 บาทนะครับรับประกันหลังการขายให้3 ปีนะฮะ ออกรถนะครับผมไม่ยุ่งยากนะครับเอกสารครบจบแน่นอนภายใน2 ชั่วโมงนะครับผม ขอฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ